มาเลยครับสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family พี่น้องวันนี้ มาค่ำคืนนี้ ขอร้องเพลงหน่อย พี่ไลที่สุขหัวนอนขอบคุณปั๊มปตท.แถวอำเภอทับสแกนะครับก็ เป็นที่หลับนอนให้เราคืนนี้ค่ำคืนนี้เราจะพักผ่อนกันอยู่ที่นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ รถตู้นอน on tour นะครับแต่ว่ามาในช่องของครัวลุงเด่น Family นะครับพี่น้องก็เป็นบรรยากาศดีที่นี่มีรถ10 ล้อมีรถอะไรเขามาจอดนอนกันนะมีรถเซียวรถอะไรเขาก็วิ่งมาจอดนอนกันครับนะก็เป็นบรรยากาศวันนี้เรา ไปเที่ยวที่ หาดทับสแกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ กินข้าวกินปลากันมาไปกินนี่ใกล้ๆนี่เองวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวโกเด้งครับไม่ขับรถมาไกลแล้วเหนื่อยมากตอนนี้เราก็ ปกติผมจะแง้มมันน้อยกว่านี้หน่อยนะ นี่แล้วก็ตอนนี้ก็เปิด คอยร้อน ข้างในเย็นเจี๊ยบแล้วครับ เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้มันก็อยู่ได้นะปกติผมจะปิดประมาณอย่างนี้ นี่ครับ คือตอนนี้เดี๋ยวกลับไปเนี่ยจะให้ช่าง เมืองของเฮียโตเลยตัดนี่เลยตัดนี้ แล้วก็เอาที่เป็นฝาเรือครับของอุปกรณ์ของฝาเรือประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ว่าจ้างเขาใหม่แล้วก็ต้องเสียค่าทำสีเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะ เวลาเราจะนอนเราก็เปิดมาเองเนี่ยตอนนี้ถ้าเราจะดูอย่างนี้มันก็คอยร้อนทำงานได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จอดนอนได้เลยจอดนอนในปั๊มครับวันนี้ เป็น มาถึง รถผมมันสีขาวนะตอนนี้มันเป็นสีหม่นๆหน่อยนะครับเนื่องจาก มันลุยฝนมาเยอะนะครับก็เดี๋ยวไปดูผู้จัดการหน่อยนะครับคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่แหละ นะครับ เป็นยังไงเนาะไปดูข้างในหน่อยอึ๊บ ค่ำคืนนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่ไรที่สุขหัวนอน
นอนอาจจะแคบลงนิดหน่อยเด้อ
หากพรุ่งนี้พักก่อนพี่ก็จะจร
เราขน
ภารกิจของเราคือซื้อของฝากครับซื้อของฝากซื้อของกินก็เลยเหลือห้องนอนเรา เหลือนิดหน่อย ก็นอนเบียดกันแล้วกัน
ค่ะ
โอ้ตอนนี้เย็นเจี๊ยบนะตอนนี้
วันนี้อบอุ่นมากเลยเนาะ
นี่ ดูของฝากอันนี้เครื่องนวดโรงเรียน ของฝาก ตู้เย็นก็ลบ20 องศามา น้ำเกล็ดน้ำแข็งขึ้นเลยนะครับพี่น้องดูนี่ดูนี่ถือนี่ให้หน่อย ถือฝานี่ให้หน่อยมันปิดไม่ได้ นี่เกล็ดน้ำแข็งขึ้นอย่างนี้เลยนะ สั่งไปลบ20 องศาบางอย่างก็ อาหารทะเล ดูปลา
ของฝากทั้งนั้นเลย
ตัวใหญ่ๆเป้งๆ มีเนื้อมีอะไรลบ20 องศาครับเกล็ดน้ำแข็งออกมาเลยมีไหม เกล็ดน้ำแข็งออกมาเลยกล้าปิดเลย ทีนี้เราก็จะ อันนี้ของ75 ลิตรเต็มอย่าเพิ่งเอาไปใช้ยอง
อันนี้ไม่ให้ใส่ใช่ไหม
นี่แล้วนี่เป็นของกลับบ้าน
ปูไข่
ปูไข่ เดี๋ยวก่อน ตัวก็ไม่เล็กตัวก็ไม่ใหญ่
ตัวใหญ่มากนะเนี่ยลุงเด่น
แต่ว่าไข่เต็มท้องนะนี่ปูไข่
นี่เขาจะนอน
จากอ่างล้างมือก็จะเป็น
ไอ้
อ่างเลี้ยงปู เข้าไป
นี่
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของฝาก
นี่สตอ
สตอได้ส่งกลับไปให้ยาเอ้ยรอบหนึ่งแล้วอันนี้ซื้อมาอีกนี่100วางไว้ที่นอนเลยนะ
ค่ะ อันนี้ปูเขาเรียกปูมัน ปูอะไร
ปูมันไม่ไข่แต่ว่ามันมันมากมันเป็นปูนี่
อันนี้คนจีนจะชอบมาก
นี่แม่ค้าขายเขาบอกมันให้เลือกอย่างนี้แหละ อันตัวผู้ มันก็ผสมกันเพราะเราเอามาเขามาเยอะนะครับ
แล้วนี่ก็เป็น
แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้ยังไม่เต็มนะ
อันนี้ยังไม่เต็ม
อันนี้เพิ่งทยอยซื้อใส่
อันนี้รอเขาเรียกว่ารอปลาหมึกกับกุ้ง
หมึกอันนี้เป็นโอ้นี่หนวดหมึกหมึกใหญ่ ปลาอีโต้4ตัว
อันนี้ปลาทูน่าป่ะอันนี้ไปอะไร
ปลา ทูน่านี่3ตัวหมึก
หมึกตัวใหญ่มาก
2 โล ปูสแหม
ค่ะ
พริกแกงใต้ ผัก
ข้างใต้วิ่งใหญ่อีกอ่ะ
ปลาอีโต้4ตัว
ปลาอีโต้
แล้วเราก็มีปลาตัวใหญ่ๆนี่4ตัว
ปลาอะไรนะที่ลุงเด่นซื้อ
ก็มีอยู่ในนี้แหละครับนี่เมนูของเรา นี่แล้วก็มีผัก
โอ้ยของฝาก
อันนี้ก็เป็นอาหารเดินทางของเราแล้วก็นี่ก็เป็นตู้แช่อีกอันหนึ่ง ก็ <laughs> เป็นยังไง
ก็ต้องเสียสละพื้นที่ที่นอน
พอเราใกล้จะกลับแล้วแล้วก็จะแบ่งพรุ่งนี้เรา
จ้า
อยากนอนประจวบครับเพราะว่าที่นี่ หมึกหรือว่าอะไรมันสดมาก
หมึกตัวใหญ่น้องเด่น
ที่ประจวบที่ปรานบุรีแถวนี้โอ้มันหมึกตัวใหญ่แล้วอร่อยครับก็เลย จะขอนอนนี่คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็เดินตลาดแล้วเราก็จะขึ้นไปเพชรบุรี ไปเรื่อยๆไม่รู้ถึงไหนอีกประมาณสักไม่เกิน5 วันถึงบ้าน อีกประมาณ5 วันครับ
เพราะว่า สิ้นเดือนลุงเด่นต้องพาแม่ไปหาหมอเนาะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
<laughs> หมดหรือยัง หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ตอนนี้ก็เปิดแอร์เย็นๆครับ นี่เปิดแอร์บ้านนะครับโอ้เย็นเจี๊ยบเลยเห็นไหม นี่เดี๋ยว ให้ดูว่าลมแรงขนาดไหน ต้องดูยังไงว่าลมแรงไม่แรงเนี่ย นี่ดูนี่ เย็นเจี๊ยบ
เป็นเจี๊ยบเพราะว่าเปิดให้ปูเปิดให้น้องปู
เปิดไว้ ที่ ปวดและ
เปิดให้น้องปลา
แอร์เรานี่เปิด25นอนไม่ได้นะครับ
อุ้ยเย็นมากค่ะ
ถ้า25บอกเลยนอนไม่ได้ครับ
ตรงนี้ชื้นหมดเลยนี่ตื่นเช้ามาเราต้องไอ้นี่เนาะลุงเด่น
ก็จะนอนกัน ที่นี่เลยแหละค่ำคืนนี้เพราะเราก็จอดใกล้กับห้องน้ำนะครับไปแปรงล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็ง่ายแล้วก็นี่เป็นไข่เค็มชัยยา กี่กล่องนะไข่เค็มชัยยา
6 7 8 กล่องค่ะ
8 กล่องเอามาโชว์สักกล่องดิ ไข่เค็มมาที่จังหวัดสุราษฎร์ต้องกินครับไข่เค็มชัยยา นี่ ไข่เค็มชัยยากล่องละ100 บาทมี13 ฟองมั้ย14 ฟองครับ14 ฟอง100 ฟองละ อะไรไม่รู้แต่ว่า14 ฟอง100 บาทครับก็เอาไปกินด้วยเอาไป
น่าจะตกประมาณ7 บาท
ในนี้มีหมึกอยู่เยอะนะครับมีหมึกอยู่ประมาณโอ้5-6 ตัวเหมือนกันนะตัวใหญ่ๆแหละ ซื้อไว้รอบนั้นอ่ะหมึกศอกหมึกอะไรก็มีมาอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรรอบดึกไหมเธอจะกินไหมเนี่ย ดูเรียน
อืม
โอ้รถเรานี่
เอาลูกที่หอมหอม
หอมหมดทุกลูกแล้ว สุกมากแล้วพี่เขาให้มานี่เขาอันนี้ FC เอาให้ครับพี่
ค่ะ
ที่อยู่ชุมพรนั่นแกเป็นลงทำลงเกี่ยวกับส่งทุเรียนแรกเราก็บอกแกเป็นเจ้าของสวนทุเรียนก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนั่นแหละแต่ว่าเขาก็รับซื้อรับขายด้วยเขาก็เลย นี่โอ้
คือของพี่เขาน่าจะหมดฤดูแล้วเนาะ
อันนี้ยังดิบเดี๋ยวฟังเสียงนี้เพราะยังไงเนี่ย อุ้ยสอกไปโดนสิ
อืม
โอ้อันนี้เก็บ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ
นี่
กรอบๆน่าจะได้อยู่นะ
แต่อันนี้ได้เลยดูกลิ่นหอมมากตอนนี้ ตุบตุบตุบ อันนี้แค่บอกได้เลยเนี่ย
มันต้องเอาด้ามมีดมาลุงเด่น
นี่ บุบบุบมือ
เออไปเอามีดหลังรถเรามา
โอ้นี่หอมมากสุกเลยถ้าเธอมากินคืนนี้พี่ว่า โอ้โหรถเรา กินทุเรียนใน รถความหอมก็จะกระจายเดี๋ยวเราไปเปิดหน้าต่างดูอากาศหน่อยไหมแต่ไม่ต้องดูดก็ได้มันจะไปแปรงฟันเอา
อุ้ยเราชอบอยู่แล้วไม่ต้องดูดหรอก
หอมมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปเอามีดอยู่ไหนมีดอยู่ตรงไหนของรถ
อยู่ที่ไอ้วางตรง
แต่นี่ในรถนี่ไม่มีสักเล่มไหมเหรอ
ไม่มีหนูเอาไปล้างหมดแล้ว
โอเคไปเอามีดแป๊บนึงครับ
มาได้มาแล้วใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยวจะทำงานต่อต้องมีบินด้วยนะ ทำงานต้องมีบิน จะกินลูกไหน เดี๋ยวฟังเสียงดีๆ
ฟังเสียงนี้ดีกว่าอันไหน
โอ้เนี่ย
โอ้อันนี้
แล้ว
โบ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 แล้ว
รวมแล้วคือที่แล้วก่อนเราฟังไม่รู้นะแต่หลังมานี่เรากินบ่อยเรารู้แล้ว
ลองลูกนั้นหน่อย
มันถ้ามันบบมันหลวมมันหลวมคือมันเปลือกมันไม่ดีแหละ
โอ้อันนี้แน่นกว่าเมื่อกี้ อันนี้
อันไหนที่มันหอมหอมไม่รู้เนี่ย
อันนู่นนู่น
หอมหมดอ่ะ อันนี้หอมกว่านะ
จริงอ่ะทำไมไอ้นี่บุบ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 
เอาลองผ่าดูไหม เดี๋ยวลองผ่าดูหน่อย เนี่ย เปิดมีด เดี๋ยวผ่าดูได้ ว่า
มันลุ้นกัน ระวังมือเด้อ
ลองทั้งมีดลองทั้งผม ดูเขาชอบ
ว้าว
โอ้
เหลืองสวยเลยอ่ะ
แข็งแป๊กเลย
เอออันนี้เก็บไว้ก่อน
ฝีมือไม่ดีว่ะ
<laughs> บอกแล้วลูกนี้แหละเห็นไหม
นี่หอม
น่ะอ่านไหม
อันนี้กินมาจากลูกนี้ เดี๋ยวลองปาดดูนะ มันก็ไม่ใช่ของเล็กมันก็ไม่ใช่ปาดง่ายๆนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดไงเนี่ย
ลุ้นลูกนี้หน่อย อ่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น อู้แล้วก็เหลืองสวย
โอ้นี่พอดีเป๊ะเลย
นี่กินได้กินได้กินได้
นี่พอดี พอดีเลยลูกนี้ เดี๋ยวแกล้ง
เปิดมีดเลย
เป็นพ่อค้าเตือนทีนึง
ดันบอกนะ
ลูกนี้สุกครับพอดีพอดีกินครับกำลังพอดีกินครับลูกนี้ มีทำไมไม่คมวะ
เอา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 
ถุงมือมีไหม
ผ้าเลย นั่นละ นั่นละ
รถตู้กินทุเรียน
เสนอตอนลูกตู้กินทุเรียน
โอ้นี่พูพี่เขาเอาให้มีหนึ่งมีสองมีสาม
เยอะเยอะเหมือนกัน
สี่ห้า ห้าภูอะ
5-6 ภูเลยเหรอคะ
แต่ตั้งแต่มาใต้นี้มีแต่น้องฝ้ายเป็นคนปอกทุเรียนให้กินนั่นเนี่ย ผมไม่เคยปอกเลยเนี่ย ฝ้ายเขาอยากกว่าปกติไง แล้วก็
แต่ทุเรียนใต้อร่อยนะลุงเด่น หอม
ที่เรามากินมาทุเรียนที่ไหนก็อร่อยหมดนะเรามาเราเจอแต่ต้นอร่อยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไอ้นั่นก็อร่อยนะ
อุตรดิตถ์ก็อร่อย
อุตรดิตถ์อ่ะอร่อยแต่กลิ่นมันจะไม่เหมือนกันนะลุงเด่นเนาะ
แต่ไม่กินที่ไม่อร่อยรู้ไหมไปกินที่ไหน ที่เชียงราย
ไม่มันเกิด
ไม่รู้มันเป็นทุเรียนพันธุ์ที่ไหน มันบางทีก็หนุ่มบางทีก็ไม่แก่บางทีก็ไม่มัน
แล้วเธอปาดอะไรนะอย่างนั้นนะ
นะ
ปาดพะนะวะ
นี่แหละ
เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ปาดนะเรียกว่า
เฉาะทุเรียนเนี่ย
เฉาะ
นี่พี่ก็ออก นี่ บางทีไปกินทุเรียนบางทีมันก็ไม่แก่จัดอ่ะ มันไปถึงเชียงรายมันไม่แก่
บางครั้งเขาเหมาสวนไงลุงเด่น
แต่ถ้ามากินที่เราเดินทางมานี่ทริปนี้เนี่ยโอ้กินทุเรียนอร่อยทุกต้นเลย
อืม อืม มาเจอของจริงเนาะ
เจอของจริง ทะเลก็สุดๆ
อืม นั่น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  มาแล้ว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 โอ้โห
โอ้ เปิดร้านขายทุเรียนได้หรือเปล่าเนี่ย
เหมือนเขารีวิวเลยลุงเด่น <laughs> นี่ลูกกระจี๊ดเดียว
เหมือนยังไง โอ้ไม่มีอ๋อไม่ในมันเหรอ
ใช่ไหมนี่เห็นไหม จี๊ดเดียว
ทำไมพี่ผ่าทุเรียนได้เก่งขนาดนี้ ถ้าไปผ่าทุเรียนขายไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายแล้ว
ไปเข้าแกนในเขาเลยนะอ้าวชิมดูก่อนไหม
หนู กินเลยลุงเด่น ป้าตาแซ่บแท้
หวาน
เฮ้ยแปรงฟันมาเมื่อกี้นี่
หวานแบบ ละมุนมากหวานเจี๊ยบเลย
อืมได้เคยกินทุเรียนอร่อยแบบนี้ไหมเนี่ย
แค่เล่นอร่อยมาก แต่ถ้าเรากินวันนี้พรุ่งนี้จะ
พรุ่งนี้จะสุกเลยใช่ไหมคะ
อร่อย กับข้าวให้หน่อย
เนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ
กินทุเรียนในห้องแอร์นะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ที่จริงเราไปซื้อไอ้กล่องแล้วก็มาใส่ในไอ้นั่นเราก็ได้นะลุงเด่น ให้มันเป็นแบบ ไอศครีมทุเรียนไปเลย
นี่ลูกนี้อร่อยมากเลยหวาน หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยอื่นน้ำลายเอือกก่อนนะ
ไม่กินแล้วจะเสียใจที่สุดเลยบอกให้ทำไมมันแกะยากอย่างนี้วะ
ไม่ลุงเด่นก็ชอยอย่างนี้ก่อนไม่ใช่
จะผ่าหลัง
เออผ่าล้างนั่นแหละแม่นแล้ว แล้วก็แงะออกมา โอ้โห
ดูภูนี้ดูภูนี้
เหลือง
แสงเราอาจจะน้อยแต่ว่า
โอ้โห
เนียน
คืออัน
ดูเม็ดในมันหน่อยไหม
คือไข่เลยเนาะเหลืองคือไข่เลย กลิ่นเขาเป็นทุเรียนอ่ะกลิ่นหอมดี
นะพี่น้อง กินทุเรียนเสร็จแล้วก็กินกล้วยนี่ครับ
<laughs>
นี่กินกล้วยกินกล้วยแล้วกินสตอไปอีก
มีไอ้ลูกไอ้นี่ให้ละดูหน่อยที่เราซื้อมาจากพังงา
ลูกหยีเหรอ
เออไม่ใช่อันนี้เหมือนมะขาม
นี่ลูกหยี นี่
อืม โลภมาก ใจเย็นๆพ่อ นี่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 ลูกนี่
จำชื่อไม่ได้ละ
เมื่อเช้าพี่เราฝากพี่เขาด้วยนะ พี่เขาบอกอยู่ว่าลูกอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เราเอาทุเรียนให้เราสองลูกเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้ที่เขาเอาให้ทุเรียนมาสามลูกก็ มีกล้วยตากจาก พิษโลก
ก็ใช่ ก็ตายจากพิษโลกแล้วก็ดีวัวจากเชียงราย
ดีวัวหนึ่งแพ็ค
<laughs>
แล้วก็มี
แล้วก็มี
อันนี้ให้พวงหนึ่ง
นี่
แลกกันให้เขา หวานเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย อร่อยมากเลยเธอ ถ้าเธอไม่กินนี่
รู้แต่ที่ทุเรียนใต้นี่กลิ่นแรงเนาะ
นี่มันเกือบสุกไง
นี่แหละทุเรียนของจริงมันต้องอย่างนี้ อะไรอะ
ปู
ตดเหรอ
อะไรนะ
<laughs> หรือว่าเธอตด
เอา บ้าเหรอ เธอพูดเลยเสียหายเขากำลังกินอยู่โอ้ คนกำลังกินทุเรียน
ได้ยินอึ๋งเนาะไม่รู้อะไร
ไม่มีหรอกก็ไม่เคยสักทีหนึ่งปูมันดิ้นอยู่นั่นแหละ
เหรอ ปูดิ้นเหรอ
อึ๋งอ่างอึ๋งอ่างอะไรบ้าหรือเปล่า เนาะ
หรือว่ากินทุเรียนคนเดียวแล้วอืดท้อง
เธอช่วยผ่าหน่อยนี้ผ่ายังไงวะเนี่ย
เออเดี๋ยวจะพาให้มามามา
เปลี่ยนมือหน่อย
ลุงเด่นพาอะไรของลุงเด่นนี่ ดูดิ
เวลาเราไปซื้อทำไมเขาผ่าดีดีครับชุด พอเหมือนเรือมีดเราไม่คมหรือเปล่าไม่รู้
ลุงเด่นต้องดูตรงนี้
จริงๆพี่ก็ทำเป็นหมดแหละพี่อยากจะให้เธอผ่าให้กินจะได้อร่อย กลับไปนี่ก็เอาไปสัก200-300 โลไหม ปอกขายหน้าบ้านน่ะ
เดี๋ยวกันใส่ค่ะก็ลุงเด่นอีก
ของพี่ของโรงเรียนปอกสวยเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอผ่าเข้ากลางเลยอ่ะ ถ้าไปผ่าขายให้ลูกค้านี่ลูกค้า
ไม่ เขาไม่ซื้อเหรอเนี่ย
เฮ้ยลองมีดบาดมือนะ ครับก็เป็นบรรยากาศใน camper van เราครับกลิ่นนี่หอมไปเลยนะตอนนี้นะ
กลิ่นมันหอมมากเลย
มาเด้อพี่น้องใครอยากกินทุเรียนนะครับมานี่ นี่กำลังกรอบๆเลยเนี่ยกำลังไปพอดีครับหอมละมุน ถ้า ปองคุณมานี่
โอ้ย
ผ่านอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย มันโวยวาย
ย่างกลับบ้านแล้ว
มันโวยวายนะปองคุณนี่
เนี่ยอร่อยมากเลย ดูได้
ดีแล้วที่ปองคุณไม่ชอบกินทุเรียนถ้าอย่างนั้น ถามกินทุเรียนแพงด้วยนะบางช่วงอ่ะ ออกใหม่ๆนี่ลูกหนึ่ง500 600
ปองคุณไม่ชอบกินทุเรียน แต่ถ้าได้กินนี่ เราน่าจะบ่นเยอะนะเพราะเวลาเขาชอบกินอะไรนี่เขาจะกิน
โอ้ยังได้เยอะนะน่ะ
เยอะแยะเนี่ย
ลูกละประมาณ 2 โลกว่า
ไอ้ปูเล็กๆมันซ่อนอยู่ข้างในก็มี
ก็นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในรถเราเดี๋ยวเราก็ แต่ว่าจะไปล้างหน้าไปฟันก็ไปที่ของปั๊มเลยครับนะก็ น้องฟานเขาก็ไปทำธุระส่วนตัวอะไรเรียบร้อยมาแล้วเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยนะครับลุงเด่นก็เหลือแบบไปล้างหน้าแปรงฟัน เพราะผมเพิ่งกินทุเรียนเสร็จ ก็ให้เห็นบรรยากาศครับพรุ่งนี้เราจะตื่นเช้าๆเพื่อจะไปดู
ดู
อาหารทะเลแต่ไม่รู้จะไปเดินตลาดไหนต้องรอดูอีกทีนะครับนะมีเจ้าหนึ่งสดมากแต่เขานัดตอนเที่ยงเขาจะไปเอานุ่นมาแต่มันเขานัดตอนเที่ยง เราคงไม่ไหวอ่ะแต่ขอเบอร์โทรไว้ละ
เด่นเพราะว่าเราต้องเดินทางแล้วเนาะ
เราต้องเดินทางต่อ
นี่ได้ละเด่นกินไหมปูเนี้ย
พอละอิ่มแล้ว
กรอบ
ลูกเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะ
ๆได้เยอะมากเลยอ่ะ
สีสันนี่ครับพี่น้องหวานๆกัดไปที่ฉ่ำๆหอมๆนะสำหรับคนชอบ
พรุ่งนี้นี่นะถ้ากินสไตล์เนี้ยพรุ่งนี้กินได้เลยลูกเนี้ย
อันนี้เอาถุงหูหิ้วมาใส่แล้วใส่ต้มแข็งไปเลย
อันนี้ FC
ไม่ใช่ FC ลูกหยีลูกหยี
กินไหม ลูหยี
เก็บเถอะ เปรี้ยว
โอ้ยกล้วยไม่ดีไหมเสียสละ อาหารเช้าเรานะเนี่ยกล้วยเนี่ย
โหธัญพืช อาหารเบาๆอาหารเช้าเบาๆก็เป็นบรรยากาศอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวต้องเอาถุงน้ำมาใส่ อันนี้เราใส่น้ำแข็งไว้แช่เย็นๆแช่เย็นๆกินพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ้าเธอก็เปิดฝาตู้เย็นไว้หน่อยนะเพราะว่า
นี่เดี๋ยวใส่ถุงนี้ มันจะร้อน
เราเร่งตู้เย็นไว้เยอะเดี๋ยวมันมีตัวระบายอากาศครับมันจะอุ่นๆถ้าเราเปิดไว้มันก็จะ ตู้มันก็จะได้ปกติ
เดี๋ยวกันนะถุงไอ้นั่นเราอยู่ไหนนะ ถุงใส่ของเข้าไหม
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่หนูเอาออกมาแล้ว
อ๋อยัดได้บนนู่น นู่นบนน่ะ
นี่ โอ้ย
ถุงเปล่าต้องซื้อถุงเปล่าซื้อถุงหูหิ้วต้องซื้อหลายอย่างนะครับเวลากับข้าวกับปลามันอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะซื้อมาถุงมาใส่ไว้
อันนี้ไม่กินแล้วใช่ไหม
ไม่กินนะ ปิดไปเลยเอาให้ FC นะ FC มากินเลยนะทุเรียนเด้อ
<laughs> อันนี้เอาใส่ มืออื่นเสากินได้ใส่ซองติดแข็งๆสวยมากเลยเนื้
เดี๋ยว จะใส่ตู้เย็นก็ได้
อมันสวยมากเลยเนาะ
หรือจะเอาใส่ใต้นี้ก็น้ำแข็งเยอะนี่
เนี่ยเดี๋ยวใส่ที่เป็นอะไร
เอาใส่ตู้เย็นก็ได้เป็นตู้เย็นฟิตครับ ฟิตในแข็ง
อุ้ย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  sorry sorry
เก็บไป รถบ้านเคลื่อนที่นี่ระวังเอาไว้ลึกๆนะ
ลึกๆเลยแหละ
ตื่นมาไปเข้าห้องน้ำเตะใส่นี่ เราก็จะเปิดตู้เย็นแล้วก็เก็บ
เราจะปั๊มด้วย ใส่ช่องฟิตเลยนะ
ฟิตเลย แล้วก็เปิดฝาไว้อย่างนั้นแหละ ให้มันระบาย ถ้ารถไม่ได้วิ่งอย่างนั้นแหละสบายสบาย
เดี๋ยวเอาเปลือกทุเรียนไปทิ้งนะ
เอาขยะไปทิ้งเลยก็ได้มันอยู่ปั๊มนี่อ่ะนี่ฝากนี่หน่อย
มา
ไป เราอยู่ในข้างนอกเสียงดังนะครับเห็นไหมแต่ของเรานี่ อยู่ในนี้ไม่ได้ยินเสียงรถเลยครับแต่ข้างนอกเสียงรถเขาจะ10 ล้อมาจอดนอนนี่หมดเนาะทุเรียนมาจอดนอนนี่หมดเลย นี่ครับถ้าปิดอย่างนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นะ นี่มาดู โอ้คนก็รถ เป็นปั๊มใหญ่24 ชั่วโมงครับรถพวกนี้เขาก็มาจอดนอนกันเต็มนี่แหละครับก็ มาอย่างนี้มันก็โอเคครับนะ ถ้าเราปิดนี้ ยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้ว เก็บรองเท้าเธอไม่เก็บรองเท้าขึ้นมาข้างบน
เมื่อกี้เป็นกำนันเหรอถอดรองเท้าขึ้นรถนิสัยดีนี่ถอดรองเท้า ขึ้นรถอ่ะ
พรุ่งนี้ก็จะออกไปเลยใช่ไหม
ก็เก็บบรรยากาศให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าด้วยเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราก็ทำความเคลียร์พื้นที่เรา ที่นอนใครที่นอนมานั่งประมาณนี้ครับ
แล้วก็
เย็นขอให้มีแอร์มันก็อยู่ได้แล้วมันจะสบายมากมันจะเย็นอย่างเงี้ย ต้องห่มผ้าห่มด้วยนะครับกลางคืน เราก็เปิดแอร์นอนแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่ผมชาร์จได้ดีมากวันนี้ วิ่งทั้งวันวิ่ง 5-6 ชั่วโมงแล้วแดดจัดมากครับก็เลยแบบ พลังงานขึ้นมาเต็มเหลือเฟือเลย
เอาไปยังแค่ซุ่มแถบอะไร
ไม่ได้ซูม
แต่
เปิดเลนส์วายเลยเนี่ย
ปู
วันนี้เราก็จะนอนเฝ้าปู นอนเฝ้าปลากันไป
<laughs> ปูห้องก็นอนเราไม่บ่นอนได้นี่มันเล่น นี่เมื่อคืนก็ไตกอแกบกอแกบสิ จะได้นอนไหมเนี่ย
ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของรถ camper van แล้วก็เบื้องหลังของครัวลุงเด่นครับก็จะใช้ชีวิตกันอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยนอนอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมก็นั่งตัดคลิปนั่งดูหนังสักหน่อยแล้วก็หลับกันไปพรุ่งนี้เช้ามาปลุกกันอีกทีครับว่าเป็นยังไงมาครับพี่น้องตื่นเช้ามาเราก็ขับรถมุ่งหน้ามาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่จะไปบ้านดอนมะกอก ที่นี่
อีก 600 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เอาละครับอีก600 เมตรนะครับมากับ GPS พี่น้อง ร้านคุณน้อย บางมะกอกเหรออะไรมะกอกมะกอกนะเมื่อกี้ ดอนมะกอกครับร้านนี้เด็ด แต่ว่าต้องไปตามชมในช่องลุงเด่นนะครับก็ให้เห็นบรรยากาศในการเดินทางมาไกลพอสมควรครับพี่น้อง ใช้เวลาเดินทางมาตั้งแต่ตื่นกัน7 โมง8 โมงออกมาครับนะตอนนี้ก็เวลา 11:29 น.โอ้ขับรถจาก อำเภอทับสแกที่จังหวัดประจวบนะครับมาไกลพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพผู้จัดการหน่อยผู้จัดการท้องไม่ดีครับพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าไปกินอะไรมา นอนสมอยู่ข้างหลังนึง นู่นเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมนะ มันบังวะไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยว ก็ขับรถมายาวครับเขาบอกให้ลุงเด่น FC แหละบอกลุงเด่นลองมากินร้าน คุณน้อย นะครับ ดอนมะกอกดู เด็ด กินแบบร้องไห้ในบ้านดอนมะกอกครับ ก็ ยังไม่เคยมานะครับโซนนี้ ขับรถออกจากสายเอเชียสายหลักมาประมาณสัก30 กว่าโลครับ ดอนมะกอกคุณน้อยโอ้ไม่เปิดมั้งครับวันนี้
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เปิดไหมมีรถโอ้เปิดอยู่เปิดอยู่พี่น้องนี่ถึงแล้วครับนี่ โอ้มีแต่รถตู้รถอะไรมากินเต็มเนาะเอาบรรยากาศแบบเงียบๆครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศผู้จัดการหน่อยเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นร้านเล็กๆร้านลับๆแต่มีคนมารีวิวเยอะนะร้านเนี้ย นะครับเดี๋ยวไปดูผู้จัดการก่อนผู้จัดการไม่ค่อยสบาย ถึงเวลาใกล้จะกลับซื้อของฝากเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อคืนไปกินอะไรผู้จัดการไปกินอะไรอะไรไม่รู้มาครับเข้าห้องน้ำเป็น10 รอบเลยเมื่อคืนนี้ แล้วเราก็ไม่ได้นอนโรงแรมด้วย ท้องเสียก็บอกให้อย่าไปกินก็ไปกินอันนั้นอีก ไม่เป็นไรเสียดายเสียดายเห็นไหมไม่ใช่ได้กับแก้มนะเสียดายเครื่องดื่ม <laughs> ก็เลยออกอาการเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านดอนมะกอกครับอากาศเย็นสบายๆนะก็ อุ้ยผักบุ้งงามงาม นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามานะครับก็ ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามากะว่าจะมากินข้าวเช้าที่นี่เลยนี่ร้านอาหารคุณน้อยดอนมะกอกครับ ออกรายการมติชนด้วยนะแล้วก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านหลายๆคนมาที่เพชรบุรีเขาแวะมาชิมกัน ที่นี่มาดอนมะกอกนี่ไม่จำเป็นต้องกินอาหารทะเลนะแต่ว่ามีเมนูอื่นๆเด็ดเดี๋ยวก็ลองตามไปดูในช่องลุงเด่นได้ครับนะก็ นี่มาดูเมื่อเช้าแวะซื้อของอะไรอีกเยอะเลยนะลุงเด่นซื้อของมาใส่เต็มเลย ของฝาก ไหวไหมไม่ไหวก็ไม่เป็นไรก็ไม่ไหวก็นอน ถ้าเธอไม่ไหวอ่ะ ดู หน้าซีดหน้าสิวนะครับ มาเที่ยวอะไรเนี่ย เพิ่งให้กินเกลือแร่ไป กินหมดขวดแล้วกินให้หมดเลยอะ หน่อยนึงกินให้หมดนะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาหารทะเลนะกินอะไรไม่รู้มา เอาคนป่วย คนป่วย คนเปื่อยโอ้ฟังเสียงกระทะดิชักเช็คชักเช็คอยู่ในบ้านน่ะ
ร้านไหนอ่ะ
ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวไปถ่ายให้ก็ได้
รถตู้นอนของแท้ครับกินกินนอนนอนอยู่ในนี้เราก็ใช้ชีวิต เรียบเรียบง่ายสบายสบายขี่รถเล่นขี่รถทัวร์กันไปเรื่อยๆ เผ็ด แซ่บเวอร์ สมใจอยากที่จะมาครับร้านป้าน้อย ป้าน้อยบ้านดอนมะกอกครับก็ สะใจมาก
เมื่อกี้
ตามไปดูคลิปเลยแล้วกัน
เมื่อกี้ลุงเด่นเหงื่อออกเหมือนกับไออาบน้ำมาเลย
เสื้อนี่เปียกหมดเลยครับแก้เสื้อขับรถเมื่อกี้นี่โอ้ สุดยอด สมใจอยากมาครับตามไปดูได้ในช่องเลยแล้วกันก็ ตอนนี้เราอยู่เพชรบุรีแล้วครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามคลิปหน้า ของฝากอีกแล้ว เรานัดกับแม่ค้าไว้ว่าเราจะต้องซื้ออะไรกลับบ้านนะ
ซื้อหอย
หอยดองที่ตลาดถุงละ40 บาทเอง
อ่า
อร่อยมาก
อันนี้นี่เจ๊จิ๋วยายทันชอบมาก
หอยดอง ซอยตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูสวนหอมแดง ขิงหน่อยหนึ่งกระเทียมหน่อยหนึ่งใส่เครื่องเยอะๆ หุงข้าวร้อนๆมีไข่เจียว มีแกงมาสักอย่างหนึ่ง ตักหอยดองราดบนข้าว กัดเข้าไปโอ้โหน้ำลายจาก
ร้อย
ทั่วทุกสารทิศจะวิ่งมาหาลิ้นเราจุ๊บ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 โอ้โห
ขนาดท้องเสียเนี่ยน้ำลายเป็นหยดจับจับเลยเนี่ย
สุดๆเนี่ยเดี๋ยวไปแวะดอนหอยหลอดคลิปหน้าเหมา
ยาค่ะ
ประมาณสัก20 ถุงกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็จะ ไปต่อ จะไปไหนไม่รู้รอติดตามยังไม่กลับบ้านง่ายแต่ว่าขึ้นเหนือแล้ว นะครับ
อ่า
ก็จากจังหวัดเพชรบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คลิปนี้ยาว ให้เห็นบรรยากาศการนอนในรถว่าเป็นแบบไหนครับเมื่อคืนขอบคุณปั๊มปตทนะที่ อำเภอทับสแกให้เราได้พักผ่อนกันนะครับ
อ๋อเมื่อคืนนี้ไม่ถ่ายคลิปให้ FC ดูเหรอเข้าห้องน้ำสัก20 รอบได้ไหม ไม่ได้นอนเลย
มันหลับสบาย
ลุงเด่นหลับเลยอ่ะ
เป็นไรเงี้ยพลังท้องพลังจัดจ้าน เตรียมท้องมาหาป้าน้อยอยู่แล้วก็เลยสดชื่น
เธอกินอ่ะแต่ฉันท้องเสียแทน ลุงเด่นกินเห็ดน้องไฟท้องเสียแทน โอเคค่ะไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น Family เจอกันใหม่คลิปหน้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC นะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย